ใครให้กินขนมในเวลางาน บริษัทคือบ้านหรือไง
บริษัทใครมีหัวหน้าแบบนี้บ้างคะ ชอบพูดว่าได้แต่จริงๆแล้วไม่ได้ เดี๋ยวมายจะบอกวิธีการรับมือให้ เอาให้หัวหน้าพูดกันไม่ออกไปเลยคอยดู หัวหน้าคะกระดาษทิชชู่กับถุงขยะใกล้หมดแล้วให้หนูเบิกเลยไหมคะ
เรื่องแค่นี้ไม่มีปัญญาคิดเองเหรอ
ต่อไปเนี้ยไม่ว่าจะเรื่องอะไร พวกเธอต้องรายงานฉันเป็นลำดับแรก
ผมส่ง contact คุณแพรไว้นะ พี่ไปหาทางตีสนิทเขาด้วย
ฮะเขายังไม่รู้จักพี่เลย พี่จะตีสนิทเขาไง
มัวแต่คิดว่ามันยากอ่ะ นี่ยังไม่เริ่มทำก็มีข้ออ้างเต็มไปหมด
เมื่อไหร่วะ เขียนอะไรมาเนี่ย ไม่รู้ทำไมไม่ถาม
คิดเองบ้างไม่ได้หรือไง มีสมองไว้แค่ขั้นหูเหรอ
งั้นก็ไปแก้มาใหม่แล้วกัน ไม่อ่ะ มีอะไรอีกไหม
อ๋อเซ็นเอกสารให้หน่อยไหมคะ
เดี๋ยวพี่ออกไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยว่ากัน
วันๆไม่คิดที่จะทำงาน ในหัวมีแต่เรื่องกินหรือไง
หัวหน้ามาสายนะคะปรับ500 บาทค่ะ
เฮ้ย นี่หัวหน้าแล้วเว้ยเฮ้ย
ทุกตำแหน่งอะเท่าเทียมกันหมด ไม่ว่าใครหน้าไหนมาสายก็ต้องถูกปรับทั้งนั้น
อ๋อพี่มาสายเพราะว่าพี่
ข้ออ้างก็คือข้ออ้าง คนเราต้องมีความรับผิดชอบในตัวเองสิ
สแกนจ่าย
หน้าฉันมี QR code หรือไง ไปสแกนจ่ายกับฝ่ายการเงินสิ
เออ